เกี่ยวกับเรื่องกรณีที่คณะกรรมการได้มีมติชี้มูล ความผิด นะครับกับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง กรณีที่มีการออก เอกสารสิทธิ์ที่ดินนะครับ ที่เขาใหญ่นะฮะข่าวออกอย่างนั้น ก็เลยขออนุญาตชี้แจงข้อเท็จจริงในประเด็นนี้นะครับว่า ตามที่มีข่าวนะครับก็เป็นเรื่องจริงแต่จะขอแถลงในรายละเอียดที่เกี่ยวข้องนะครับว่า ในเรื่องที่มีการออกข่าวนั้นเป็นเรื่องที่คณะกรรมการปปช.นะครับได้มีการดำเนินการสั่งไต่สวนข้อเท็จจริง กับ เจ้าหน้าที่ที่ดินนะครับ แล้วก็ บุคคลที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นเอกชน ปัจจุบันก็เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ มีเอกชนบางรายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการออกเอกสารสิทธิ์ โฉนดที่ดินเลขที่ 41158 41159 และ 41160 ที่ตำบลเนินหอมอำเภอเมืองปราจีนบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และเขตป่าไม้ถาวรทั้งแปลง ผู้ถูกกล่าวหาก็จะมีนายธีรศักดิ์ผลสุขนะครับเมื่อครั้งตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์เดินสำรวจออกโฉนดที่ดินจังหวัดสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว นางสุราง คันธารมเมื่อครั้งปฏิบัติหน้าที่ผู้กำกับการเดินสำรวจนะครับนายสมศักดิ์หีบเงินเมื่อครั้งปฏิบัติหน้าที่ผู้กำกับ การรังวัด นางเพนพันเพนนะครับภาคายาตเมื่อครั้งปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่สอบสวนสิทธิ์ นะฮะนายประธานบานชื่นเป็นเจ้าหน้าที่เดินสำรวจรังวัดนะครับนายทวีหมื่นศรี เป็นเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่14ตำบลเนินหอม แล้วก็นางกนกวรรณวิราวันนะครับเป็นผู้เดินสำรวจ ตอนนั้น ยังไม่ได้เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง แต่ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสุนทรวิราวันนะครับผู้นำเดินสำรวจ ปัจจุบันเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี นางสาวน้อยตุ้มพันธ์ผู้นำเดินสำรวจ นายคณิตเพชรประดับเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งช่างรังวัด6กรมป่าไม้เพราะฉะนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ของรัฐก็คือเจ้าหน้าที่ของกรมที่ดิน ที่เป็นผู้ออกเอกสารสิทธิ์ มีเอกชนในขณะนั้นนะครับ ซึ่งเป็นผู้ขอออกโฉนดและ ชี้หรือไปเดินสำรวจ ร่วมกันแล้วก็จะมีป่าไม้ที่เป็นช่างรังวัดเขตแนวป่า เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เหตุเกิดในประมาณปี 45 นะครับในการออกเอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดินทั้ง3แปลงเนี่ย เป็นการออกโดยวิธีการเดินสำรวจ ก็คือ วิธีการที่จะออกโฉนดนะครับก็จะมีว่าถ้าเป็นหน่วยงานในพื้นที่ พื้นที่สามารถที่จะออกเอกสารสิทธิ์ได้ตามระเบียบที่เกี่ยวข้องของกรมที่ดิน หรือนะครับมีการเดินสำรวจก็คือส่งเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางลงไปเดินสำรวจอันนี้ใช้วิธีการเดินสำรวจ การออกโฉนดที่ดินตามมาตรา 58 และมาตรา 58 ทวิของประมวลกฎหมายที่ดินนะครับ โดยโฉนดเลขที่ 41158 ของตำบลเนินหอมอำเภอเมืองปราจีนบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเป็นการออกให้แก่นางกนกวรรณศรีจันงาม หรือวิราวันนะครับแต่ในขณะที่ไปเดินสำรวจนั้นนามสกุลศรีจันงามนะครับ โฉนด เลขที่ 41159 ตำบลเนินหอมนะครับเป็นการออกให้แก่นายสุนทร วิราวันนะครับ อันนี้ออกไปเมื่อวันที่ประมาณ 13 มิถุนายน 2545 นะครับทั้งสองโฉนดเนื้อที่ประมาณ 27 ไร่ 2 งาน 54.5 ตารางวา แล้วก็มีโฉนดอีกเลขที่หนึ่งคือ 41160 ตำบลเนินหอมเหมือนกัน เป็นการออกให้แก่นางสาวน้อยตุ้มพันธ์นะครับเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2545 เนื้อที่ประมาณ 27 ไร่ 1 งาน 71.4 ตารางวาโดยพฤติการลักษณะเดียวกันในการกระทำผิด ก็มีการอ้างว่า โฉนดดังกล่าวนะครับซื้อต่อจากผู้ที่เคยทำประโยชน์ในที่ดินมาก่อน แต่จากการไต่สวนของเราปรากฏว่า เป็นการแจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จไม่ถูกต้องไม่มีการซื้อขายจริงนะครับนอกจากนี้แล้วเราก็ได้มีการส่งภาพโฉนดดังกล่าวนะไป อ่านแปลภาพถ่ายทางอากาศในช่วงปี 2546 ซึ่งเป็นปีใกล้เคียงกับปีที่มีการเดินสำรวจ ซึ่งจะพบว่าสภาพพื้นที่ที่มีการไปชี้นำในการเดินสำรวจนะครับเพื่อขอเอกสารสิทธิ์ดังกล่าวเนี่ย มีสภาพเป็นป่ามาโดยตลอดไม่มีร่องรอยการทำประโยชน์เลย เพราะฉะนั้น สภาพป่ากับสภาพที่เขาไปทำเกษตรไปทำสวนอะไรต่างๆเนี่ยสภาพต่างกัน นะครับเราใช้ผลทางวิทยาศาสตร์ในการอ่านแปลภาพถ่ายทางอากาศ ในปี 46 นะฮะจะเห็นชัดเลยครับผมลองดูสภาพป่านะครับ จะเป็นสภาพป่าสมบูรณ์ด้วยนะครับและก็อยู่ในแนวเขต อุทยานเขาใหญ่นะครับเพราะว่าแนวเขตป่าไม้ถาวรหรือป่าเขาใหญ่เนี่ยคณะรัฐมนตรีได้มีมติให้จำแนกป่าเขาใหญ่ไว้เป็นป่าไม้ ตามแนวเขตที่มีพระราชกฤษฎีกากำหนดให้เป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นะครับ ตั้งแต่วันที่ 22 กันยายน 2513 มาแล้ว เรื่องนี้เกิด 45 ครับแต่ครม.มีมติกำหนดเขตอุทยานเขาใหญ่เนี่ยตั้งแต่ปี 13 เพราะฉะนั้นเมื่อปรากฏข้อเท็จจริงว่าแนวเขตป่าไม้ถาวรเป็นเขตแนวเดียวกับเขตแนวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ การที่มีการออกเอกสารสิทธิ์หรือโฉนดที่ดิน 41158 และ 41160 โดย มีแนวเขตด้านทิศเหนือติดต่อกับแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ลองชี้นิดนึงนะแถวเขตทิศเหนืออยู่ตรงไหนนะครับผม นะอยู่ทางด้านเหนือใช่ไหมของแผนที่ใช่ไหมครับพอดีไม่มีโปรเจกต์ไอ้นั่นตัวชี้นะ เพราะฉะนั้นการที่ออกแนวเขตด้านทิศเหนือที่ติดต่อกับแนวเขตอุทยานตั้งที่ตามระเบียบกรมที่ดินนะครับกำหนดห้ามไม่ให้มีการเดินสำรวจในแปลงที่คาบเกี่ยวหรือติดต่อกับเขตป่าไม้ถาวรจึงเป็นการดำเนินการฝ่าฝืนข้อ 9 ของระเบียบกรมที่ดินอันนี้ประเด็นแรกนะครับเพราะฉะนั้นที่ดินที่มีความคาบเกี่ยวหรือไปติดกับแนวเขตป่านะโดยเฉพาะนี่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้วยนะ มีการเดินสำรวจไม่ได้ เป็นการฝ่าฝืนนอกจากนี้ยังปรากฏว่าในการเดินสำรวจออกโฉนดนะครับ นายจิรศักดิ์ผลสุขนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าที่ที่ดินนายสมศักดิ์หีบเงินนะครับนายประธานบานชื่น อันนี้เจ้าที่ที่ดินเนี่ยได้ร่วมกันมีหนังสือขอให้ทางจังหวัดปราจีนบุรีส่งระวางแผนที่รูปถ่ายทางอากาศ ที่มีการขีดเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ไปให้กรมป่าไม้ดำเนินการตรวจสอบ ยืนยันแนวเขตอุทยานเขาใหญ่โดยไม่ได้รับมอบหมายจากอธิบดีกรมที่ดินนะครับ ก็คือมีลักษณะเหมือนกับว่า ยังไม่ได้รับความเห็นชอบอะไรเลยนะครับเอาระวางไปขีดเส้นกันเอง โดยไม่ได้รับอนุญาต จากทางกรมที่ดินหรือว่าทางป่าไม้นะครับ ก็มีปัญหาว่าผู้ขีดและรับรองแนวเขตอุทยานโดยไม่ได้รับมอบหมายจากอธิบดีกรมป่าไม้การขีดและรับรองแนวเขตอุทยานเขาใหญ่ นะครับ เมื่อปี 2536 แล้วก็ในปี 45 โดยนายคณิตเพชรประดับจึงเป็นการดำเนินการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายคณะกรรมการก็พิจารณาแล้วว่าการกระทำของผู้ถูกหาที่1ถึง5และ10ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐคือเจ้าหน้าที่กรมที่ดินและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เป็นการดำเนินการ ที่ผิดต่อกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องโดยมีเจตนาที่จะช่วยเหลือให้มีการออกเอกสารสิทธิ์ให้แก่ ผู้ถูกกล่าวหา ที่6ถึง9นะครับ ก็เป็นความผิดตามบทกฎหมายอาญามาตรา151ประกอบมาตรา83ครับ และการกระทำของผู้ต้องหาที่6ถึง9นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยนายทวีหมื่นศรีนางกนกวรรณวิราวันนายสุนทรวิราวัน นางสาวน้อยตุ้มพันธ์นะครับก็มีมูลเป็นความผิดตามมาตรา151ประกอบมาตรา86นอกจากนั้นแล้วการกระทำของผู้ถูกหาที่5และที่10ซึ่งเป็นเจ้าที่รัฐก็ยังมีมูลความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรงนะครับคณะกรรมการก็มีมติชี้มูลความผิดและก็แจ้งให้กรมที่ดินทราบ เพื่อให้กรมที่ดินไปดำเนินการเพิกถอนเอกสารสิทธิโฉนดที่ดิน ทั้ง3แปลงนะครับตามมาตรา61แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน นอกจากนั้นแล้วยังเห็นว่า ปัจจุบันก็ยังมีการครอบครองเอกสารสิทธิ์ หรือโฉนดที่ดินที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะฉะนั้นการที่ผู้ต้องหาที่1ยังมีการครอบครองเอกสารสิทธิ์ดังกล่าวต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นะครับจึงเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ฐานไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานร้ายแรงนะครับ ตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระรวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญและ องค์กรอิสระพ.ศ. 2561 หมวดที่ 1 มาตรฐานจริยธรรม อันเป็นอุดมการณ์ข้อ 8 หมวด 2 มาตรฐานจริยธรรมอันเป็นค่านิยมหลักและข้อ 11หรือไม่กระทำการอันเป็นการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม และข้อ 17 คือไม่กระทำการใดที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่งประกอบข้อ 27 ซึ่งเห็นว่าในหมวดดังกล่าวเป็นความผิดที่มีพฤติการร้ายแรงนะครับถือว่าเป็นการกระทำผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง จึงให้มีการส่งเรื่องไปให้อัยการสูงสุดเพื่อดำเนินการฟ้องคดีอาญา กับผู้ถูกกล่าวหาที่1ถึง5และ10นะครับ ตามกฎหมาย151ประกอบมาตรา83และฟ้องผู้ต้องหาที่6ถึง9ตามมาตรา151ประกอบมาตรา86นะครับคือเราส่งไปเนี่ยเมื่อประมาณวันที่7มิถุนายนที่ผ่านมา65นะครับ แล้วก็ปรากฏว่าปัจจุบัน อัยการนะครับ มีคำสั่งให้ประธานโทษอัยการได้มีอัยการสูงสุดนะครับได้รับสำนวนแล้วได้มีคำสั่งให้ดำเนินคดีอาญานะครับและให้แจ้งผู้ต้องหาที่10ไปรายงานตัวต่อพนักงานอัยการในวันที่9มิถุนายนก็คือวันนี้เวลา 9:30 น.เพื่อยื่นฟ้องต่อศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 2 ต่อไป ส่วนจริยธรรมเนี่ยก็จะส่งคำร้องไปยังศาลฎีกานะครับเพื่อให้เพิกถอนออกจากตำแหน่ง เพราะฉะนั้นกรณีที่ศาลประทับฟ้องก็ต้อง หยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ศาลจะต้องไปพิจารณาต่อไปนะครับ ปรากฏว่า วันนี้วันที่9พอดีครับนะครับเขากำหนดที่ให้รายงานตัว ก็จะมีผู้ที่มารายงานตัวก็จะประกอบไปด้วยนายจิรศักดิ์ผลสุขนะครับนาง พันเพ็ญภาคายาตหรือจำรูนหิน นายประธานบานชื่นนายทวีหมื่นศรี ส่วนผู้ต้องหาที่อื่นเนี่ยกำลังรอที่จะรายงานตัวอยู่เพราะฉะนั้นถ้าไม่รายงานตัววันนี้ก็จะมีการดำเนินการออกหมายจับนะครับถือว่ามีเหตุ ที่ไม่มา รายงานตัวเป็นกรณีการหลบหนี ครับ ก็ขออนุญาต ชี้แจงเพิ่มเติมได้ไหมประเด็นไหนลองชี้ดีว่าแนวเขตที่ ออกไปขีดทับ เดี๋ยวจะให้ทางท่านผอ.มงคลนะครับซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบกำกับดูแลในสำนวนนี้นะครับ ช่วยชี้แจงประเด็นที่ว่าตามแผนภาพเนี่ยเชิญครับ
ขอแนวเขตที่มีเส้นสีเหลืองด้วยนะครับ เส้นสีเขียวนะครับเป็นเส้นแนวเขตอุทยานแห่งชาตินะครับ ที่มีการขีดแนวเขตที่ชอบด้วยกฎหมายคือตามบันทึกข้อตกลงระหว่างอธิบดีกรมป่าไม้และอธิบดีกรมที่ดินนะครับซึ่งมีการขีดแนวเขตลงในระหว่างแผนที่สำหรับออกโฉนดเนี่ย ตั้งแต่ปี 2535 นะครับซึ่งจะ ในการเดินสำรวจหรือออกโฉนดที่ดินเฉพาะรายก็แล้วแต่นะครับจะต้องใช้เส้นแนวเขตปี 35 นะครับหากมีการแก้ไขแนวเขตโดยการตรวจพบว่าไม่ถูกต้องเนี่ยก็จะต้องได้รับความเห็นชอบหรือได้รับการมอบหมายจากอธิบดีกรมที่ดินหรือกรมป่าไม้นะครับแต่ปรากฏว่าในปี 2545 นะครับหลังจากที่มีการเดินสำรวจรังวัดแล้วที่ดินทั้ง3แปลงเนี่ยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทั้ง3แปลงเลยนะครับซึ่งก็จะไม่สามารถ ออกโฉนดที่ดินได้นะครับเนื่องจากต้องห้ามตามกฎกระทรวงฉบับที่ 43 และประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา 58 และ 58 ทวินะครับ พอพบว่าทางผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยกลุ่มผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมดพบว่าไม่สามารถออกโฉนดที่ดินได้ก็เลยไปทำการแก้ไขนะครับให้เป็นเส้นแนวเขตใหม่ซึ่งเป็นเส้นสีเหลืองนะครับ ด้านบนสุดนะครับ ซึ่งเส้นสีเหลืองเนี่ยหลังจากขีดแนวเขตเฉพาะด้านนี้ด้วยนะครับทำให้ที่ดินทั้ง3แปลงเนี่ยอยู่นอกแนวเขตอุทยานแห่งชาติเลยนะครับซึ่งเป็นเงื่อนไขทำให้ที่ดินทั้ง3แปลงเนี่ยไม่อยู่ในที่ดินของรัฐแต่การขีดแนวเขตเนี่ยไม่ถูกต้องตามบันทึกข้อตกลงระหว่างกรมที่ดินและกรมป่าไม้นะครับ จึงเป็นการแก้ไขแนวเขตที่ไม่ชอบ ประกอบกับที่ดินทั้ง3แปลงเนี่ย จะในการเดินสำรวจเนี่ยจะต้องมีการทำประโยชน์มาก่อนนะครับซึ่งจากการอ่านแปลภาพถ่ายทางอากาศโดยผู้เชี่ยวชาญ ไม่ปรากฏร่องรอยการทำประโยชน์ในที่ดินทั้ง3แปลงเลยครับ ก็มีการแอบกล่าวอ้างหรือว่า นำเสนอข้อเท็จจริงในการเดินสำรวจเนี่ยแต่งเรื่องอันเป็นเท็จขึ้นมานะครับเพื่อให้ดูว่ามีการทำประโยชน์มาต่อเนื่องจนถึงวันที่มีการเดินสำรวจครับ
ครับที่เพิ่มเติมว่า สำหรับผู้ที่นำเดินสำรวจซึ่งก็เป็นเอกชนที่ได้กล่าวถึงนะครับ ก็ปรากฏว่าการที่เราชี้ว่าเป็นผู้สนับสนุนเนื่องจากท่านรู้อยู่แล้ว ว่าที่ดินที่ท่านชี้หรือนำเดินสำรวจนะ ไม่ใช่ที่ดินของท่านหรอกแต่เป็นที่ดินที่อยู่ในเขตป่าเขาใหญ่นะครับเพราะมันมีการขีดแนวเส้นสีน้ำเงินตั้งแต่ปี35ใช่ไหม ปี35นะครับเส้นสีเขียวเนี่ยตั้งแต่ปี35นะครับ ก็พยายามมีการแก้ไขโดยมีเจ้าที่ที่ดินกับเจ้าที่ป่าไม้ไปร่วมกันขีดแนวใหม่ในปี45คือเส้นสีเหลือง เพราะฉะนั้นเส้นสีแดงที่เป็น โฉนดที่ออกมา3แปลงนะครับ จึงเป็นการออกเอกสารที่ไม่ชอบไม่ถูกต้องนะครับเพราะไปอยู่เหนือเส้นสีเขียว ตามแนวเดิมอันนี้มีการปรับปรุงแก้ไขอันนี้ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับและอย่างหนึ่งผลที่เราได้มาก็เป็นการแปลภาพถ่ายในปี46ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคุณออกเอกสารปี45ท่านก็ลองดูแล้วกันนะครับว่า ที่ดินที่เราแปลภาพถ่ายมาเนี่ยดูด้วยตาเปล่าเนี่ยเห็นสภาพแตกต่างกันไหมครับกับที่ดินที่มีการทำประโยชน์ นะเพราะฉะนั้นที่ดินที่มีสภาพป่า แทบไม่ต้องพิสูจน์อะไรมากนะครับดูด้วยตาเปล่าก็เห็นว่ามันมีป่า ไม่ได้ปลูกสวนกล้วยไม่ได้ปลูกต้นไม้เพื่อการเกษตรมีหรือไม่มีการ ปรับปรุงที่ดินเพื่อการเกษตรแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นจากเอกสารหลักฐานที่มาจึงเห็นชัดเจนนะครับว่ามีการครอบครอง ที่ดินป่าไม้โดยไม่ชอบโดยเฉพาะเป็นเขตอุทยานตามมติคณะรัฐมนตรีด้วยครับก็วันนี้ก็ยังมีอยู่คุณสุรางค์คันธารมนะครับคุณสมศักดิ์หีบเงินซึ่งเป็นเจ้าที่ ที่ดินนะครับ และคุณกนกวรรณวิราวันนะครับ คุณสุนทรวิราวันนะครับ นางสาวน้อยตุ้มพันธ์และนายคณิตเพชรประดับครับที่ยังไม่ได้รายงานตัวก็ขอให้ทางท่านไปรายงานตัวในวันนี้นะครับก็ฝากทางผู้สื่อข่าวแล้วกันนะครับช่วยตามหน่อยนะครับความจริงมันต้องก่อนเที่ยงนะครับผมนะ ตอนนี้น่าจะอยู่ระหว่างการที่จะขอออกหมายอยู่ ลักษณะที่มีการครอบครองและยังไม่สละคล้ายๆกันครับ แต่เรื่องนี้มันเป็นการครอบครองที่ไม่ชอบไม่ถูกต้องมาตั้งแต่ทีแรกนะครับผม และร่วมกับเจ้าที่ของรัฐ นะแต่ของทางคุณปรินาเนี่ยลักษณะเป็นการบุกรุกโดยเจ้าที่รัฐไม่ได้ไปร่วมด้วย นะครับเพราะฉะนั้นฐานความผิดก็ คนละแบบกัน ถ้าบุกรุกก็ดำเนินคดีอาญาต่างหากไปไม่เกี่ยวที่รัฐแต่ถ้าร่วมกับเจ้าที่รัฐถือเป็นผู้สนับสนุน นะในการชี้แนวเขตให้ร่วมกับเจ้าที่รัฐในการออกเอกสารเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนเจ้าที่รัฐกระทำความผิด นะครับ ก็อยู่ในหน้าที่ปปช.และเรื่องจริยธรรมก็อยู่ในหน้าที่ปปช.ที่จะชี้เพราะฉะนั้นก็ชี้ไปทั้งสองกรณี จริยธรรมก็ไปยังศาลฎีกา นะครับส่วนสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่โดยมิชอบหรือทุจริตเนี่ย ส่งอัยการสูงสุดเพื่อฟ้องยังศาลอาญาทุจริตภาค 2ครับ